สวัสดีค่ะ พบกับ Tawinee คนดีคนเดิมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ขนส่งเอกมัยค่ะกำลังจะไปจังหวัดตราดกันนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะขึ้นเรือไปเกาะกูดกัน เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ จากขนส่งเอกมัยไปขนส่งตราดก็ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงนะคะ เราจ่ายไปที่ ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตกคนละ สองร้อยเก้าสิบ นะคะ เราอยากไปทะเลมากเลย เพราะว่าช่วงนี้แบบว่ามีมรสุมชีวิตเข้ามานะคะ แต่เราไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไร ห้า ชั่วโมงอันนี้เราก็คงเมื่อยก้นเมื่อยขามากเลยนะคะ ขอตัดภาพไปจังหวัดตราดเลยนะ
พอออกรถได้สองชั่วโมงกว่าเราก็ถึงชลบุรีนะคะก็จอดรถให้เราในจุดพักรถร้านอาหารเจ๊ส้มลิ้มชลบุรีนะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใน description ด้านล่างอยากจะบอกว่าข้าวต้มทะเลเขาเด็ดมากอร่อยมากทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เต้าเจี้ยวคือดีงามไม่ได้คาดหวังแต่มันอร่อยมากผ่านมาชลบุรีก็แวะมาได้จ้ะ
ตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดตราดแล้วนะคะ แล้วเราก็ drop ของในโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาถึงร้านข้าวต้มอินเตอร์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่เราพักนี่เองค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะมื้อก่อนนอนนะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะไปเกาะกูดกัน ข้ามเรือไปเกาะกูด ก็สั่งแกงส้มมานะคะ แกงส้มชะอมกุ้ง แล้วก็ไข่เค็มนะคะ ยำไข่เค็มแล้วก็ทอดมันกุ้งนะคะ เราสั่งเป็นข้าวต้มมา ก็จะมากินของอันนี้ในยามดึก ไม่ใช่ในยามดึกสิ อันนี้มันเพิ่งสองทุ่มเอง แต่ก็แบบว่ากินก่อนนอนนะเนาะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ กับโบ๊ททริปของเรา
Good morning นะคะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนรถสองแถวเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะไปขึ้นเรือเราจองตั๋วเรือกับเกาะกูดเอ็กซ์เพรสวันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ก็เป็นช่วงฤดูหนาวอากาศคือดีมาก
ตอนนี้เราก็มาถึงที่จำหน่ายตั๋วแล้วนะคะ ตั๋วไปเกาะกูด แต่เราจองออนไลน์มาแล้วนะ เราก็จะมาเช็คอินที่นี่นะคะ ก่อนที่จะไปขึ้นเรือกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงยี่สิบ นะ เราเป็นรอบเรือ สิบโมงนะคะ ก็รอไปก่อนนะ สำหรับอันนี้เป็นเรือเร็วนะคะ คนละ หกร้อย บาท
เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปขึ้นเรือที่แหลมศอก เราจองมาเป็นเรือสปีดโบ๊ทนะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง
ได้นั่งท้ายเรือนะคะ ก็คือเมาเรือเลย
นั่งจากแหลมศอกมาคลองมาดและต่อรถสองแถวนะคะ รถสองแถวบริการฟรีนะ เขารวมกับค่าเรือมาแล้ว อยากจะบอกว่าเกาะกูดกลางเดือนธันวาคืออากาศดีมาก ลมหนาวกับบรรยากาศธรรมชาติคือเข้ากันสุดๆ
ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะกูดแล้วนะคะ หลังจากที่เช็คอินในโรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว drop ของเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาหาของกินนะคะ ก็เป็นร้านอาหารอีสาน เรามาทีไรนะคะ เราก็มากินร้านนี้ตลอดเลย เดี๋ยวจะโชว์เพื่อนๆให้ดูกัน นี่นะจ๊ะชื่อร้านเขาน้อยลาบอุดร นี่เลย นี่มาทีไรก็มากินร้านนี้ทุกที เราขอไม่บอกชื่อโรงแรมที่เราเข้าพักนะคะ เพราะรู้สึกว่าไม่ตรงปกอะไม่ตรงกับเอ่อเว็บไซต์ที่เราจองมา มันดูเล็ก ห้องเล็กไม่พอนะจ๊ะ แล้วก็แพงมากอะในความคิดของเรานะ รู้สึกว่าแพงเกินไป ขอไม่บอกชื่อแล้วกัน อร่อยเหรอคะ
อันนี้ด้วย
อ๋อ
อันนี้ด้วย
ผักชีน้ำใช่ไหมคะ
ผักชีน้ำลองกินดูกับลาบเป็ด
โอเคค่ะ
โอเคเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Deck Bar นะคะ เป็นบาร์ของเกาะกูดรีสอร์ทนะ เป็นบาร์ที่ทุกคนต้องมาเช็คอินที่นี่ อยู่บางเบ้าเบย์นะคะ Bay ก็คืออะไร อ่าว อ่าวบางเบ้า แต่วันนี้ดูดิ นี่เป็นเวลาเกือบๆจะสามโมงเย็นนะจ๊ะ อยากให้มีแสงมากเลยอะก็ภาวนานะคะ ขอให้พรุ่งนี้แดดออกและทะเลเป็นสีฟ้า แต่จะเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าเป็นฤดูหนาวอะเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเป็นหน้าร้อนนะทะเลแบบเกาะกูดทุกคนก็น่าจะรู้แบบเป็นพาราไดส์ของเมืองไทยเลย แต่ตอนนี้ก็ high season นะ หน้าหนาวเป็น high season มีแขกเยอะนะ ปกติเราจะมาช่วงฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ฤดูหนาว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เรามาช่วงฤดูหนาว คือฝรั่งเยอะมากเลยทุกคน นักท่องเที่ยวก็เยอะนะ แบบว่าท่องเที่ยวเอเชียอะไรอย่างเงี้ย
นี้ก็เป็นเวลาดินเนอร์ของเรานะคะ เราอยู่ที่ร้าน Pizza and Pasta นะคะ ถ้ามาเกาะกูดนะคะ ก็เขียนใน Google Map ว่าร้าน Pizza and Pasta นะคะ อันนี้เราก็สั่งเป็น Four Cheese Pasta นี่มาลองกันเลยนะ ร้านนี้นะคะ พอเรามาเกาะกูดทีไรเราก็ต้องมาทุกทีเลย แล้วก็ทีรามิสุเขาอร่อยมาก แต่วันนี้ไม่มีนะ เสียดายมากเลย แล้วก็อันนี้จ้า ขอบคุณค่ะ เป็นซีฟู้ดพาสต้า เดี๋ยวมาลอง four cheese ก่อน อืม อร่อย นัวมาก ชีสนัวมาก อืม มันมันนัวนัวใครสายชีสต้องลอง ซีฟู้ดนะจ๊ะ นี่มีหอย หอยแมลงภู่ ซีฟู้ดในแบบว่าเป็นมะเขือเทศอะแบบว่าไม่ใช่ซอสมะเขือเทศนะ เป็นมะเขือเทศสดที่เขาทำมาเป็นซอสอะ อืม มะเขือเทศดี มีความเปรี้ยวๆหวานๆแบบว่าเหมือนกินผลไม้อะแล้วก็หอยอะดีนะ หอยแบบว่าไม่คาวอะ แล้วก็ตัวอาจจะดูเล็กใช่ไหม แต่เนื้อมันแน่นนะ ดูกุ้งสิ อืม กุ้งเนื้อ พิซซ่าหมด
พิซซ่าหมดเหลือแต่ลาซานญ่าไม่เป็นไร
ให้หมด อืม เอายังไงดี เราเพิ่งกินพาสต้าเสร็จไปสองจานนะคะ แล้วเขาก็เพิ่งมาบอกว่าพิซซ่าหมด พาสต้าที่เรากินไปก็คืออร่อยไม่เปลี่ยนเลยนะ แล้วทีรามิสุก็คือน่าเสียดายมาก เขาบอกว่าไม่ค่อยมีคนทำนะ ไม่ค่อยมีคนว่างทำ เดี๋ยวเราก็ขอจบไปกับร้านพิซซ่าแอนด์พาสต้าที่เกาะกูดนะคะ ไว้ถ้ามีทีรามิสุเราจะกลับมาใหม่
และเราก็ไม่อิ่มนะจ๊ะ เพราะว่าพิซซ่าหมด และเราก็ขอ good night ไปกับอาหารอีสานร้านนี้นะคะ ใกล้ๆกับน้อยลาบอุดรเลย คนเข้ามากินเยอะเราก็เลยมาลองบ้างบรรยากาศก็คึกคักประมาณนี้ก็ขอจบวัน fail fail ของเราไปแค่นี้นะคะ
Good morning นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกห้วงน้ำเขียวนะคะ เราไม่เคยมาที่นี่เลย ไม่ค่อยมีป้ายบอกสถานที่เท่าไหร่ แต่มันก็จะอยู่ทางที่ต้นไทรยักษ์นะคะ เป็นทางเดียวกัน แต่ก็มาลึกกว่าต้นไทรยักษ์นะ เดี๋ยวเราจะลงไปน้ำตกกันนะ เขามีป้ายบอกว่ามีนกเงือกด้วยอะแต่เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็ลงมานะคะ แล้วเราก็เจอน้ำตกตรงนี้ เราก็ต้องขึ้นบนหินไปนะคะ ปีนป่ายไปเพื่อจะเห็นน้ำตกแบบว่าเต็มๆนะคะ ก็ทางลงไม่ไม่ยากนะ แต่ก็ระวังลื่นนิดนึงนะ แต่เขามีป้ายเตือนว่าห้ามลงไปเล่นน้ำตกอะ่ะ ก็มันคงลื่นหรือว่ายังไง เดี๋ยวขอปีนก่อน ระวังลื่น ระวังลื่น ก็มาถึงใกล้ๆน้ำตกแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็น้ำตกภายในเดือนธันวานะคะ น้ำก็จะน้อยนิดนึง แต่น้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดเกาะกูดก็น่าจะเป็นน้ำตกคลองเจ้านะคะ ที่คนเขาไปเล่นน้ำกันเยอะ แต่อันเนี้ยไม่มีคนเลยนะ ช่วงเวลาที่เรามาก็เป็นเวลาเช้านะคะ ก็ประมาณแปดโมง แต่ก็น่ารักนะ ดูบอกว่าก็มีความยูนิค ทางเข้าอ่ะ เขามีป้ายบอกนกเงือกด้วยอ่ะ ว่ามีนกเงือกนะคะ อยากเจอนกเงือกอ่ะ แต่โอ้โห ดูดิมันเป็นป่าเลยอ่ะ นี่นะจ๊ะบรรยากาศรอบๆ เป็นป่าจริงๆอ่ะ สวยงาม ไม่มีคนเลยนะจ๊ะ ตากล้องเดินไปนู่นแล้วจ้า เป็นนายแบบนิดนึง นี่นะคะ ด้านบนตรงทางเข้าน้ำตกเขาก็มีป้ายบอกนะคะ เป็นโครงการอนุรักษ์อะนกเงือกคืนปล่อยนกเงือกคืนสู่ป่านะคะ แต่คนที่นี่เขาเรียกว่านกแก๊กอะ <laughs> น่ารักดี ก็จะมีนี่จ้ะ ห่วงน้ำเขียวโฮมสเตย์ เดี๋ยวเราจะไปถามเขานะคะว่า นกมีนกเงือกหรือเปล่า หรือว่าโครงการยังไม่เริ่ม โอ้โห
So cute. Nice color.
ไม่เจอนกเงือกแต่เจอนกแมว No <laughs> Scratch him again
เนี่ย
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ นกเงือกก็จะอยู่ทางด้านนู้น เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ป้าที่อยู่ในโฮมสเตย์บอกนะคะ ว่านกเงือกก็จะอยู่แถวนี้ แต่คนให้อาหารนกเงือกยังไม่มานะ เดี๋ยวเราลองหาบ้านนกเงือกก่อน
นี่นะคะเขาก็จะเอาน้องนกนะคะมามาขังไว้อย่างนี้ก่อน คือไม่ใช่กักขังนะ ก่อนที่จะปล่อยคืนสู่ป่านี่เขาก็ต้องแบบว่าทำให้ชินกับธรรมชาติก่อนนะ ก็อย่างนี้เลย เขาน่าจะมีโครงการเหมือนจะสร้างบ้านต้นไม้ให้กับนกนะคะ เหมือนหมายถึงรังมะรังอยู่บนต้นไม้อะ แต่เราไม่ค่อยอยากเข้าไปใกล้น้องเท่าไหร่ เพราะว่ากลัวน้องจะตื่นคนอะน่ารัก เราเห็นแค่ตัวเดียวนะ อาจจะมีหลายตัวก็ได้ ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะแบบว่ามีบางช่วงปล่อยเข้าไปในป่าแล้วน้องก็กลับมาในบ้านอันเนี้ย น่ารัก เราเห็นเขาทำรังไว้อยู่บนต้นไม้นะคะ แต่มันไกลมากเลยอะเราซูมไม่ได้นะ แล้วเราก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปใกล้ด้วย เหมือนอาจจะมีตัวเบบีอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ไม่รบกวนดีกว่า เขาก็โครงการนี้น่าจะเป็นโครงการที่ยังใหม่อยู่นะคะ เพราะว่าเรายังเราเห็นนก อุ๊ย ได้ยินเสียงไหม น้องหัวเราะ <laughs> น้องส่งเสียง เหมือนลิงเลยอะ <laughs> น้องส่งเสียง อันนี้ก็เป็นบ้านของชาวบ้านนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับรังนกเงือก นี่เขาปลูกพริกไทยดำด้วยอ่ะ ขอลองชิมหน่อยนะจ๊ะ เอาดำๆอันนี้นะ น่าจะกินได้แหละ อืม อืม หอมหวานอะ แล้วก็เผ็ดๆอืม ไม่เคยกินพริกไทยหวานๆอย่างนี้อ่ะ อันนี้หวานนะ อืม พี่เป็นคนดูแลนกเงือกหรือเปล่าคะ หรือว่า
ฮะ เปล่าครับ
อ๋อ มีคนมา
เออมีคนก็เช่าบ้านอยู่ข้างนอกเพราะอยู่นี่เรามันไม่ไม่มีไฟฟ้า
อ๋อ ค่ะ
เขาต้องชาร์จเครื่องมืออุปกรณ์เขา
อ๋อ ค่ะ
เออไอ้พวกกล่องพวก
อ๋อ ค่ะ
จี พี เอส อะไรเงี้ยเขาเขาเขาต้องใช้ไฟ
ค่ะ
เออเนี่ยเขาเลย
อืม
ทีแรกเขาชาวบ้านผมหลังเนี้ย
อ่าค่ะ
เออแล้วก็เลยย้ายไปอยู่ข้างนอก
ก็ต้องย้ายไป ข้างนอกอืม
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ถ้า
บ้านพี่เขามีทุกอย่างเลย มีทั้งสวน สวนพริกไทยดำ แล้วก็เป็ด ลมแรงนะ
สภาพอากาศมันแปลกๆอ่ะ มันท้องฟ้ามันไม่ค่อยสีฟ้าเท่าไหร่นะคะ แต่น้ำก็ดูสิมันแต่มันก็ดีกว่าเมื่อวานนะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าวน้อยนะคะ สภาพอากาศก็ เนี่ยมันเป็นแบบว่ามันก็จะแบบว่ามีเหมือนคล้ายๆมันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะ แต่น้ำทะเลยังเป็นสีฟ้านะจ๊ะ ก็ดีกว่าเมื่อวานอะ ดีกว่าเมื่อวานเยอะ แต่มันดีได้กว่านี้นะ เพราะว่าตอนที่เรามามันสีฟ้าแบบฟ้ามาก แต่อันนี้ก็ยังถือว่าสวยอยู่ ก็สำหรับใครที่อยากมาอ่าวน้อยนะคะ ก็มาที่อ่าวน้อยรีสอร์ทแล้วเราก็จะเห็นสะพานอย่างนี้นะคะ สะพานไม้แล้วก็วิวแบบนี้เลย พอเวลาได้เห็นสีฟ้าของน้ำทะเลที่เกาะกูดก็คือ มันทำให้โอเคชื่นใจละ เห็นน้องปูตรงนั้นด้วย น้องปูชอบมาเกาะตรงโขดหินนะจ๊ะ โอเคค่ะ <laughs> พอเห็นสีฟ้าชื่นใจทำให้โอเค ถึงเกาะกูดแล้วจ้า สภาพอากาศดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยทุกคน มัน improve มาก และเราก็กลับมาอ่าวบางเบ้าอีกแล้วนะคะ ก็คือวันนี้อากาศดีขึ้นนะ มีแบบว่าทะเลแบบว่ามีสีฟ้านิดนึง แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับว่าดีมากนะคะ แต่ตอนเช้าอ่ะถือว่าดีเลยอ่ะ ปกติถ้าตอนแบบว่าบ่ายๆอย่างเงี้ย อากาศจะดีมากเลย และเราก็มาอยู่นี่จ้าสะพานไม้เกาะกูดสะพานไม้เก่านะคะ ของรีสอร์ทชื่อว่า Sand and Sea นะจ๊ะ ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปกับสะพานไม้นี้ก็มาได้ที่รีสอร์ทนี้ รอบๆสะพานไม้นี้ก็จะมีป่าโกงกางอันนี้นะคะ เราก็สามารถคายักเข้าไปได้เลย ก็จะเจอ นก Kingfisher อ่ะเขาเรียกว่าอะไร นกกระเต็นอยู่ตรงป่าโกงกาง น้องชอบกินปลาอยู่แถวป่าโกงกางนะ อันนี้ก็ดูซิสะพานไม้ของเรา ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงนะคะ ก็คือทะเลหน้าหนาวเนาะเราเอาอะไรไม่ได้อะเป็นคนที่ชอบมาทะเลตอนหน้าร้อน เพราะว่าหน้าร้อนกับทะเลนี่มันเข้ากัน แล้วก็อากาศด้วยอะเพราะว่าอากาศแล้วก็ทะเลก็จะเป็นสีฟ้านานกว่าหน้าหนาวนะ แต่หน้าหนาวอะจะรู้สึกว่าทะเลจะเป็นสีฟ้าแค่ตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราขึ้นมาตรงสะพานแล้วนะ สะพานไม้ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เราจะกลับมาบางเบ้าอีก นี่เราอยู่ที่หาดคลองหินนะคะ ก็โหยเหมือนเกาะพะงันเลยทุกคน เราเคยมาตอนที่แบบว่ายังไม่มีคนเยอะขนาดเนี้ย อันนี้แบบว่าฝรั่งเยอะมาก แบบว่าคนรัสเซียอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลย และแสงก็ออกนะจ๊ะ เราก็เลยมาทำ vlog กันที่นี่ แล้วหาดตรงนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดู หาดตรงนั้นเขาเรียกว่าอ่าวจากนะคะ เป็นมันมีมันมีรีสอร์ทชื่อว่า Neverland อะในเกาะกูดนะคะ เขาก็จะมีรีสอร์ทแบบว่า Peter Pan Neverland Wendy เป็นตัวละครในเรื่อง Peter Pan ว้าว สวยมาก เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินรอบๆกันนะคะ ว่าคลองหินนี่มีอะไร นี่น้ำมันก็ลดแล้วนะ ดูสิก็เห็น sandbar อยู่ตรงนั้นเลย ดีมากเลยอะแต่รู้สึกว่า vibe เหมือนเกาะพะงันเกินไป และโรงแรมข้างหน้านะคะ ก็คืออาลาเกาะกูด เป็นโรงแรม เป็นโรงแรมแรกเลยที่เรามา collab ด้วย แล้วตรงนี้นะคะเห็นเสาปูนตรงหน้า เคยเป็นสะพานไม้มาก่อนนะ แต่สะพานไม้แบบผุๆอ่ะ และเราเคยแบบว่าเกือบตกสะพานที่นั่นด้วย ขาถลอกเลยนะคะ เพราะไม้มันผุอ่ะ พอเหยียบปุ๊บก็พรวดลงมาเลย ดูอย่างเงี้ยเหมือนจะไม่ค่อยสีฟ้าใช่ปะ แต่ถ้าบินโดรนอ่ะ ก็จะเจอนะสีฟ้าและสวยมากเลย จะโชว์ drone shot สวยๆให้กับทุกคนดูนะจ๊ะ และอย่างที่เราบอกนะคะ ตรงนี้ ที่เราชี้ให้ดูก็คืออ่าวจากใช่ไหม เราอาจจะไปอ่าวจากนะ เดี๋ยวแต่ดูก่อน แต่เราเคยไปอ่าวจากแล้ว แล้วก็เราเคยถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูโมเดลนิดนึงนะจ๊ะ อาจจะแตกต่าง แบบอายุมันก็ผ่านมาตั้งน่าจะห้าปีแล้ว หรือว่าประมาณห้าปี
และก็ถึงเวลาดินเนอร์นะคะ เรามาทานกันที่ Heaven Sense มีเพื่อนแนะนำมานะคะว่าพิซซ่ากับพาสต้าที่นี่คืออร่อยเราก็เลยสั่งมาเลยจ้าคาโบนาร่าดูสิ พอเขามาเสิร์ฟคือกลิ่นชีสกลิ่นเบคอนคือหอมเตะจมูกมากเขาก็จัดจานด้วยดอกกล้วยไม้และเสาวรสนะคะ พอกินพาสต้าเสร็จก็กินเสาวรสเพื่อตัดเลี่ยน พอเอาเข้าปากปุ๊บคือชีสนัวมากและเบคอนคือ smoky มาก เส้นสปาเกตตี้ก็ทำแบบ al dente คือกำลังดีเลย เบคอนกรอบๆกับชีสนัวๆคือดีมาก และมาต่อด้วยพิซซ่าค่ะ ตรงขอบแป้งมันก็จะเป็นหนาๆกรอบๆคล้ายๆกับแป้ง sourdough ซาลามี่คือเด็ดมากทุกคนและซอสพิซซ่าเขาทำแบบเข้มข้นแต่มีความ fruity ด้วย แป้งพิซซ่าก็นุ่มกำลังดีและกรอบนิดๆตรงขอบ ใครที่เป็นพิซซ่า lover คือแนะนำเลยจ้ะ และตบท้ายด้วยของหวานเราสั่งเป็นพานาคอตต้ากับแจมสตรอเบอรี่แจม homemade นะทุกคน เรารู้สึกว่าพานาคอตต้าเขาทำวุ้นแข็งไปนิดนึงนะ วุ้นพานาคอตต้าควรจะเป็นนิ่มๆเบาๆนะ ส่วนแจมก็คือมีความหวานและเปรี้ยวกำลังดี โดยรวมๆแล้วร้านนี้นะคะ พิซซ่ากับพาสต้าคือเด็ด Good morning เช้าที่สดใสในเกาะกูดเราก็กลับมาบางเบ้าเบย์อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย ฟ้าใสทะเลสวยตื่นเช้ามารับกับแดดอ่อนๆ กับทะเลสีฟ้าแบบนี้ ก็ขอสูดอากาศลมหนาวยามเช้าให้ฉ่ำปอด และถ่ายคอนเทนต์สวยๆ ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ และเดรสสวยๆสีชมพูสดใสนี้ก็มาจากแบรนด์ Endless Summer by Mona จากพี่โมนาคนสวยของเราอีกแล้วค่ะ เดรสสวยใส่สบาย เข้ากับบรรยากาศทะเลหรือภูเขา งานโฮมเมด ร้อยเปอร์เซ็นต์สวยแล้วก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะพี่โมนาไม่ได้มีแค่เดรสสวยๆนะคะ ยังมีรองเท้ากระเป๋า เครื่องประดับสวยๆ ของเก๋ๆมากมาย หาตามกันได้ที่ ไอ จี endless summer underscore mona และอีกที่หนึ่งก็สวยไม่แพ้อ่าวบางเบ้าเลยนะคะ ก็คืออ่าวพร้าว จะได้เปรียบมากกว่าอ่าวบางเบ้านิดนึง เพราะว่ามีหาดทรายและต้นมะพร้าวแบบนี้ feel สาวชาวเกาะแบบจึ้งแบบสับอย่างนี้เลยจ้ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าไปน้ำตกยายกีนะคะ กำลังลงไปนะทางลงเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย มันก็จะชันๆหน่อยนะ แต่เขาก็มีเชือกให้เนาะ ก็ระวังกันหน่อยนะจ๊ะ ถ้าเดินลงมาใกล้ถึงความจริงละ ใกล้ถึงความจริงหรือว่าใกล้จะ ตกละ <laughs> เดินไปทางไหนต่ออะ เดินลงทางนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ อืม เขาบอกว่าให้เดินลงทางนี้ อู้ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่รองเท้าเดินป่ามาด้วยนะ อืม โอ้ โห ก็น้ำตกก็น่ารักนะ น้ำไม่ได้เยอะนะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้เป็นหน้าหนาวอะ น้ำก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ มาใกล้น้ำตกแล้วนะจ๊ะ เขากล้ากระโดดอะเราไม่กล้า <laughs> พูดเลยว่าไม่กล้ากระโดดนะจ๊ะ น้ำตกน่ารักดีนะจำได้ว่าน้ำตกคลองยายกี่นี่เราเคยมาครั้งแรกตอนที่เรามาเกาะกูดเมื่อแปดปีที่แล้ว แต่เราจำไม่ได้ว่ามันเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไง แต่อันนี้ก็กลับมาแล้วนะจ๊ะในรอบแปดปี สวยแผนสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะไปเกาะหมากกัน ก็เป็นในรอบน่าจะห้าปีนะ ที่เราไปก็ภาวนานะคะให้อากาศเป็นเหมือนเกาะกูดในวันนี้ ในวันนี้แบบว่าอากาศดีมากเลยบางเบ้าก็คือดีทะเลเป็นสีฟ้าสำหรับ holiday นี้นะคะ เราก็จะไม่มี plan อะไรมากก็ go with the flow เลย ก็เราว่าเป็นการดีนะ ถ้า plan มากเกินไปอ่ะ มันก็จะทำให้เราเครียด ไม่เชิงเครียดอะแต่ทำให้เราไม่ชิลเพราะว่ามันต้องทำเวลาเยอะใช่ไหมก็ต้องขอจบคลิปเกาะกูดไปในเพียงแค่นี้ See ya in เกาะหมากค่ะ